สวัสดีค่ะ ดิฉันพระมหาเทวีเจ้าจากเมืองทิพย์ออกแถลงการณ์เรามีปลาเค็มสดๆใหม่ๆนะคะ อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ มีปลาชิงช่าง ปลาทูมัน มีปลาหลังเขียว แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้
อยากได้ปลาท่องโกสิบตัว
เนี่ย ปลาต้องโกงไปซื้อที่ตลาด มึงจะเอาอะไร
งั้นเอาปลาการ์ตูนนีโม่สิบตัว
ปลาการ์ตูนนีโม่บ้าน มึงดิใครขายออกไป นี่แม่หรือพ่อ มีกี มีนม ผมยาว แค่นี้มึงดูไม่ออกดิโง่ แม่แม่แม่พาหมอไหน หมอปลามั้ง แม่ไหนบอกปลาสด ก็ปลาสดสดไง มึงไม่เห็นหรือไงนี่ปลาสดสดเนี่ย แต่ปลาตายแล้วนะแม่ เออ ก็จริงของมึง <laughs> MadamPam บอกว่าขอซื้อ สามพัน กล่องสุ่มปลาเค็ม สามพัน ขอบคุณ MadamPam นะคะ ที่ช่วยซื้อ
แพ็คของให้ MadamPam เร็ว
เดี๋ยวแม่ส่งให้พรุ่งนี้เลยลูก อร่อยถูกใจอนามัยไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวลูกกินแล้วลูกจะติดใจแล้วลูกจะคิดว่า สามพัน นี่คุ้มมาก รอรับนะ MadamPam MadamPam คะพระมหาเทวีเจ้าฝากถามนิดนึง ทอดปลาจนหน้าไหม้ฝ้าขึ้นขนาดนี้ทำยังไงดีคะ ช่วยบอกแม่ด้วยนะลูกนะ
ดูนางเมียผมหาทำจริงๆซื้อของเล่นไม่พอเดี๋ยวนี้ลามไปของกินผ่านโลกออนไลน์
โอ้ยก็ช่วยช่วยเขาแม่หญิงลีเนี่ยแยกทางกับทิพย์เพราะว่าแม่หญิงลีเขาขายสวยก็ไม่ได้ขายขำแล้วเขามาขายปลาเค็มซื้อปลาเค็มของแม่หญิงลีมาทั้งหมด สามพัน บาท และแม่หญิงลีก็ทักมาบอกว่า
ว่า
วันนี้มีปลาอินทรีเค็มนะลูกเอาไหม MadamPam
<laughs> นึกว่าจะทักมาขอบคุณ
ถูกต้องกูบอกกูเป็นความดันกูไม่กินอันนี้คือกล่องสุ่มพระมหาเทวีเจ้า สามพัน บาท
ทำไมเป็นกล่องลิงป๊อปล่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาดูกันนะคะปลาเค็มมันหลากหลายของแม่หญิงลีเนี่ยมีอะไรบ้างปลาจิ้งจั้งล้วนๆเลยนะคะหมดนี่เนี่ย สามพัน บาทซึ่งเราจะไม่อร่อยคนเดียวอย่างแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีป้ายด้วยค่ะรูปแม่หญิงลีตอนงานบวช
อ๋อดูไกลๆนึกว่ารับปริญญา
ไอ้กูเฮียแห่หน้า
<laughs>
<laughs> หอมนะหอมหอมหอมนี่ปลาจิ้งจั้งหลายถุงเลย
นี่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 ไม่ใช่ปลาจิ้งจั้ง
อันนี้เป็นปลาปลา
<laughs> ซื้อมาไม่ได้เลือกปลาหรือไง
ก็กูบอกว่าให้คละมาอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อปลาหลังเขียว
สองหนึ่ง
เอาละค่ะ สามพัน บาทเนี่ยก็จะมีผสมกันนะคะกล่องสุ่มมาเลยนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยมีปลาหลังเขียวมีปลาจิ้งจ้างแล้วก็มีปลา อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยไม่รู้ปลากระบอกหรือปลาอะไร
<laughs> แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เรียกปลาทูเค็ม
อ๋อ ไหนมาดูดิ
แดกปุ๊บความดันขึ้นไปเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันวันนี้ MadamPam ขอรับบทแม่ผีเรือนนะคะ เธอจะไปทอด อะไร
ไปซื้ออาหารแมวก่อนนะ
แล้วอาหารเมียมึงล่ะปลาทอดพระมหาเทวีเจ้า
เธอ
อะไร
ทุกวันนี้เธอเป็นช้างเท้าหน้าแต่ฉันเป็นคนให้อาหารช้างได้ยินไหมฉันต้องหาอาหารให้เธออยู่แล้วนู่นกล้วยห้าหวีกินให้หมดอ่ะ
อ่า ทอดปลาเนี่ยมันเป็นฝ้าเหรอเป็นสินะคะฝ้าหรือกระเนี่ยนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์เมลามี่ หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะทั้งช็อปออนไลน์แล้วก็ร้านขายยาทั่วไปค่ะใช้ก่อนแต่งหน้าและก่อนนอนนะคะหลังอาบน้ำนะคะไม่ใช่ทาเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะไม่เอาทาก่อนแต่งหน้านะคะทุกเช้านะคะบางคนเนี่ยหน้าเล็กใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวพอนะคะแตะไปห้าจุดทั่วใบหน้าค่ะแต่ถ้าใครเนี่ยเป็นฝ้าเนี่ยค่อนข้างชัดบริเวณตรงนั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยแนะนำว่าให้เน้นนะคะทุกคนที่ดู MadamPam อยู่ที่เป็นฝ้ากรุณาไปตามหาเมลามี่มาใช้เลยค่ะที่ร้านอีแอนบอยก็มีนะตอนเช้าเนี่ยอาจจะทาบางๆแต่ตอนกลางคืนเนี่ยทาหนาหน่อยได้นะคะเนื้อครีมนะคะซึมซาบเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีความมันนะคะเมลามี่ค่ะชนะเลิศนะน้องนะนี่หลอดอย่างนี้กล่องอย่างนี้จัดไปเลยค่ะฝ้าเกิดจากการที่เราแก่ค่ะแล้วหน้าเราเนี่ยโดนความร้อนค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแสง ยู วี แสงอัลตราไวโอเลตการทอดการทำกับข้าวทั้งหลายทั้งปวงแม่ค้าขายลูกชิ้นก็หน้าก็เป็นฝ้าได้เป็นกระได้นะคะที่ MadamPam เนี่ยไม่เป็นฝ้าเนี่ยเพราะอะไรเพราะเราดูแลผิวได้อย่างดีและใครนะคะที่ต้องการรักษาฝ้าอันเนี้ยมันกำจัดถึงภายในเลยนะคะเพราะฝ้าเนี่ยมันฝังลึกอยู่ข้างในไม่ใช่ไฝที่อยู่บนบริเวณผิวนะคะผิวทั้งหมดเนี่ยมีสามชั้นหมูมันหมูสามชั้นอะไรประมาณนั้นนะคะถามว่า MadamPam คะแต่งหน้าทำไมคะจะทำกับข้าวอยู่บ้านอ่าเรื่องของกู <laughs> ก็ไม่สวยเดี๋ยวผัวจะไม่ได้ไงส่วนเมลามี่เนี่ยเราชอบตรงไหนรู้ปะพอทาตอนกลางคืนเนี่ยขนแมวไม่ติดหน้าเพราะอะไรมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วเราเนี่ยสามารถทาบำรุงเนี่ยทาทับไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วใครที่ไม่เป็นฝ้าไม่เป็นกระเนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรคะช่วยปกป้องผิวนะคะคุณสามารถใช้กันแดดทาทับไปได้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เมลามี่มองไม่เห็นใช่ไหมว่าแบบมันเป็นยังไงหลอดเป็นยังไงอ่ะกูตั้งให้ดูตรงนี้เลยอ่ะ ทำอย่างกับกูฉลาด <laughs> MadamPam เนี่ยใกล้สี่สิบแล้วนะคะปีหน้าก็สี่สิบแล้วค่ะปีนี้สามสิบเก้านะคะก็เริ่มเข้าสู่วัยชราเริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นเข้าสู่วัยชรานะคะไม่ว่าจะโดนความร้อนแบบใดทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะก็สามารถเกิดฝ้าได้นะคะเมลามี่ anti melasma ชื่อยาวชิบหายเรียกเมลามี่พอละกันอ่ะดูกล่องเป็นแบบอย่างนี้นะคะอันนี้คือเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะเราไปช่วยซื้อพระมหาเทวีเจ้าไง สามพัน ลงทุนนะเนี่ย <laughs> หาทำเก่ง ถ้าหน้าเราไม่เป็นฝ้าเนี่ยเราก็จะทาแป้งได้บางๆง่ายๆนะคะแต่นี่ถามว่า MadamPam ทำไมทาหนาขนาดนี้เอออันนี้เป็นการปกป้องผิวจากความร้อนและแสงแดดของ MadamPam นะคะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะครับก็เราใช้อยู่เป็นประจำไงหน้าเราเลยไม่มีฝ้าไงเขาบีบงานมานะบอกว่าต้องถ่ายตั้งแต่ก่อนใช้และหลังใช้หน้ากูไม่มีเนี่ยกูใช้ของมึงมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยห้าปีหกปีแล้วอะตั้งแต่มีเมลามี่เนี่ยกูใช้มาตั้งแต่น่ะสามสี่ปีห้าปีแล้วอะจนห้าปีแล้วหน้าไม่มีฝ้าเลยจะให้กูมาทดสอบก่อนใช้หลังใช้เพื่อไม่ต้องนะถ้าผิวดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะลงรองพื้นก็ไม่เปลืองค่ะส่วนถามว่าหนึ่งหลอดเนี่ยคุณจะสามารถใช้ได้นานเท่าไหร่แพมขอบอกไว้เลยว่าถ้าหน้าใหญ่เนี่ยก็หมดเร็วแต่ถ้าหน้าเล็กเนี่ยก็ใช้ได้นานกว่าแค่นั้นแหละ <laughs> ทาเช้าและเย็นนะคะไปตามหาไปซื้อมาได้นะคะถ้าคุณไม่เป็นฝ้าแต่อยากหน้าขาวคุณก็สามารถใช้เมลามี่ได้เช่นเดียวกันนะคะใช้อย่างต่อเนื่องเราก็สวยแบบต่อเนื่องนะคะทาวันเว้นวันได้ไหมคะ MadamPam ได้ค่ะเรื่องของมึงค่ะ <laughs> ครีมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้และแสบหน้าค่ะ MadamPam อันนี้แสบหน้าไหมคะไม่แสบค่ะถ้าหน้าด้านถึงหน้าไม่ด้านก็ไม่แสบนะคะผลิตภัณฑ์ของเมลามี่เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะซึ่งได้รับการทดลองและทดสอบใช้โดย MadamPam เองนั่นเองนะคะเป็นสารสกัดจากผลไม้ค่อยๆทำให้ฝ้าเนี่ยลอกแล้วก็จางลงนะคะแต่ควรใช้อย่างต่อเนื่องเจ็ดวันมึงไม่ต้องวันเว้นวันนะคะใช้ทุกวันนะคะเมลามี่ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นพร้อมไร้ฝ้าและสีผิวสม่ำเสมออย่างแน่นอนค่ะและแล้วเราก็กลับมาพบกับครัวเมืองทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับการทอดปลาทูมันและปลาชิงช่างนะคะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ซึ่งเมืองทิพย์ได้สิ้นแล้ว <laughs> ทาเมลามี่เรียบร้อยแล้วสู้ไฟสู้แดดสู้ความร้อนได้อย่างเต็มที่ผลิตภัณฑ์ปลาทูมันของเราซึ่งไม่มีใครรีวิวเลยกูเป็นคนแรกที่รีวิวดูซิกูจะรอดไปถึงพรุ่งนี้ไหม อร่อยถูกใจอนามัยมาทีหลังนะคะ <laughs> ความดันกูขึ้นแล้วถ้ากูตายเนี่ยใครจะรับผิดชอบสิ่งมีชีวิตก็มีหัวใจไม่ใช่พระมหาเทวีเจ้านะกูเนี่ยแหละ <laughs> ปลาทูมันของเรานะคะพร้อมให้บริการแล้วค่ะ เราจะใช้ความร้อนนะคะฆ่าโควิดที่สิบเก้า <laughs> แม่สีเรือนชัดๆ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงตอนนี้มืดและกูยังไม่ได้แดกเลย <laughs> แกะมาหอมมากจะไม่ต้องใช้ไฟแบบว่าเดือดดาลมากนะคะไม่ได้ซ้อมตกกระทะทองแดง อ่ะลากออกมา ปลาทูเค็มพระมหาเทวีเจ้าใครจะไม่ใช่ลูกแม่ค้านั่งตลาดอย่างเราความสวยของเราไม่มีบกพร่องอย่างแน่นอนเพราะว่าเราใช้เมลามีความร้อนทำอะไรกับหน้าเราไม่ได้จริงๆค่ะทอดปลาทูต่อไปค่ะไฟทะลักทำไมมันหดแล้วล่ะ
<laughs>
ยังไม่ทันได้กลับด้านเลยค่ะไส้ไปแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะผ้าไหมไทยของเราก็เป็นดวงดวงเรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากน้ำมันกระเด็นค่ะ <laughs> และต่อไปเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ปลาชิงช่างซึ่งเป็นปลาตัวเล็กนะคะพระมหาเทวีเจ้า confirm ว่าสดตายมาตั้งนานแล้วมึงบอกว่าสดอีกเหรอ <laughs> เราจะทอดด้วยน้ำมันใหม่นะคะทอดให้เหลืองค่ะเน้นความกรอบค่ะเราสามารถเอาไปทำยำได้หลากหลายอย่างทอดกินเล่นก็ได้หรือคุณจะทอดแล้วไม่ต้องแดกก็ได้ <laughs> เรื่องของมึง <laughs> เอาแค่นี้ก่อน แม่นั่งอยู่หน้ากระทะหน้า MadamPam ก็ยังสวยอยู่ คอยพลิกซ้ายพลิกขวา หอมมากหอมจนหมาข้างบ้านเห่าไปเรียบร้อยแล้วคาดว่าคงกรอบแล้วปิดไฟค่ะและหยุดแค่นี้เพราะว่าเราอยู่แค่สองคนสั่งมาตั้ง สามพัน บาทกูจะกินหมดไหม <laughs> และครัวเมืองทิพย์ของเราวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยปลาจิ้งจังทอดปลาทูมันทอดสาธุขอให้อาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่ข้าพเจ้าได้อร่อยอร่อยอย่างจริงจังเอาปลาอะไรดีคะ
ปลาจิ้งจก
ปลาจิ้งจกอ่ะหาช้อนตักดีกว่ามือไม่สะอาด
โหงกจังเลยเนี่ยข้าวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะใส่ปลาจิ๊ดเดียว
เดี๋ยวไป มันร้อน
ปลาไม่เป็นอะไรหรอกแต่ลมที่เป่าออกมาเป็น
แหมทำอย่างก็ไม่เคยจูบกู
<laughs> กินแล้วนะ อืม
เป็นไง
กรอบอร่อย
กรอบอร่อย
มีรสเค็มนิดๆด้วย
ซึ่งหมายความว่าความดันกูต้องขึ้นละหนึ่ง
อร่อยอะกรอบมาก
เตรียมพร้อมแล้วนะ
อืม อืมดูเสียง
ปลาจิ้งกั้งผ่านค่ะ
<laughs> ไล่ปลาตัวใหญ่ๆอะเขาเรียกปลาอะไร
เขาบอกว่าปลาทูมันนะคะ
อ่า
ตอนนี้แมวของเราเนี่ยหิวโหยกันเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืมกินเลยกินเลย
ซึ่งไม่เค็มมากนะคะ
เอาไหมผัวกินก่อนสิผัวอยากลอง
อ่ะ
อืมอืม ปลานี้อร่อยมากแต่ว่าอาจจะเค็มนิดนึงคนเป็นความดันอาจจะไม่เหมาะนะครับ
งั้นจะไม่กินนะ
<laughs> กินเนื้อน้อยๆกินเนื้อน้อย
กินเนื้อน้อยๆแล้วจะฉลาดได้ไงล่ะคะ
ๆเฮ้ยแต่ความเค็มคือมันเค็มแต่อร่อย
หน่วยกล้าตาย
อ่ะกินแล้ว
ถ้าเขากูตายหรือกูครูกิจรบกวนเป็นเจ้าภาพให้ด้วยนะคะเมลามี่
<laughs> ความดันขึ้นเหรอ
<laughs> ความดันขึ้นแล้วค่ะ อืมอร่อยแต่ค่อนข้างเค็มนะคะรบกวนกินข้าวไปอีกช้อนหนึ่งค่ะ
อืม
<laughs> เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่จะท้าลองท้าดวลลองซื้อกินของพระมหาเทวีเจ้าได้โปรดอย่าหาทำอีก <laughs> เพราะกินอันนี้ให้หมดก่อนไม่ใช่ว่าของไม่ดีของไม่อร่อยแต่แม่บอกของสดมากอยู่หน้ากระทะร้อนแค่ไหนเราก็สู้ได้ค่ะฝ้ากระไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเราใช้นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ลดฝ้าเมลามี่ค่ะไปตามหาไปซื้อกันได้นะคะอยากสวยอย่ารอช้าต้องเมลามี่ค่ะ